กี้ไปเล่นมาโคตรตึงเลยเนาะ โอ้แต่ละทีม มาเชียร์ยายแก่หวัดดีน้องเมจ้า กี้ไปแข่งมาวานโคตรตึงเลยอะ อย่ารังแกไก่แพ้ผมนะหวัดดีพี่บิลลี่ครับหวัดดีลุงแพรด้วยครับผมหวัดดีหัวแคน เค ดี จี ครับผมหวัดดีก๊อฟด้วยครับโยโย่ครับ ตีสองของหนักๆมาเชียร์สาวๆ อาร์ บี โอเคครับผมสิบสองแคนแรกกระชับมิตรแคนสาวล้วนนะครับวันนี้เกาะสวรรค์ครับพร้อมแล้วเราไปบูย่ากันไป มาดูกันครับว่าวันนี้ใครจะสะสมบูย่าให้กับตัวเองได้กับเกมที่หนึ่งครับผมเพลงมันจัดขอบคุณครับสวัสดีครูแพรด้วย มาเชียร์เอแซวันดีชาบูครับ มาดูครับวันนี้สาวๆจะเป็นอย่างไรโชว์ฝีมือกันได้ดีขนาดไหนครับผม กี่เกมครับลง เอ่อชุดละชุดละนะครับสิบสองแคนนะเล่นเอ่อสองเกมนะครับ เอาละลุงหมีเอาก่อนเลยครับตรงนี้พี่ลุงหมีเปิดก่อนเลยอีลิมแรกครับผมแล้วเก็บใครมาได้เก็บ เค โอ มาได้ครับตรงนี้ เค โอ ตรงนี้เสีย มิกิไปนะครับนะตรงนี้แล้ว เอ็ม เอ็น ยายก้อยครับเปิดเหมือนกันครับผมตรงนี้ยายก้อยเอาดิครับ เจ เจ ตรงนี้เก็บมาได้หนึ่งแล้วพี่ยาหยีก็เก็บมาได้เหมือนกันเอาเลยครับ เค ดี จี ตรงนี้ดาวไปสองครับผม เค ดี จีดาวไปสองแล้ว
Double kill.
เอ็ก เอ็กเอ็กซ์ เสียหนุ่มแป้งไปอีกหนึ่งครับแองจี้อ่านเข้าไปติดโคโน่อยู่แล้วโดนสวนกลับมาครับหนุ่มเวลดาวลงไปอีกหนึ่งครับตรงนี้แล้วเหลือแองจี้กับเกรซี่แองจี้กับเกรซี่สองคนแล้วยาหยีตรงนี้เก็บหนุ่มเวลมาได้ครับตรงนี้เอาเลยครับผมแล้ว เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ ตรงนี้เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวแล้วครับพี่ยาหยีตรงนี้เปิดมาได้คนละหนึ่งอีลิมครับผมตรงนี้หนูดาหนึ่งอีลิมครับน้ำฝนหนึ่งอีลิมตรงนี้เห็นอยู่ยังไม่ทันครับตรงนี้นานายังอยู่นะหนูตาได้มาหนึ่งอีลิมครับ เอ็ก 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 ตรงนี้วิกฤตเลยครับเหลือคนเดียวแล้วครับตรงนี้ เอ็ม เอ็น ครับ เจ เจ เก็บมาได้สองอีริมนะจ๊ะเอลครับบิ๊กแบร์ตรงนี้เสียไปหนึ่งเสียนมจืดไปครับผมแล้วพี่ลุงบีตรงนี้ว่ายังไงครับแฟนคาเมลตรงนี้เสียไปอีกหนึ่งครับบิ๊กแบร์ตรงนี้เอาแล้วครับแล้วจอมดื้อเก็บมาได้ครับจากตาตูนเอาเรื่องจัดแล้ว เค ดี จี ตรงนี้เหลือคนเดียวแล้วครับผมเหลือกวางคนเดียวแล้วครับเสียไปสามเลยครับตรงนี้เอาเลยครับแล้วไลท์ครับตรงนี้ยาคูเก็บมาได้หนึ่งอีริมครับผมนะด้านบนครับ เค โอ ตรงนี้ได้มาสามอีริมจากจอมดื้อแล้วก็กาโต้ยนะครับได้มาสามอีริมแล้วชุบกามิกิกลับมาได้ครับผม เจไม่ได้ลงก็ดีหน่อย พอดีปวดท้องอ๋อรู้เรื่องรู้เรื่อง เจฝากตามด้วยนะเจถึงเวลาแล้วฝากตามด้วยนะอย่าทำพี่หวาน ทำได้ทำได้เขาไม่ว่าหรอกมาดูแค่ดื้อกันบ้างครับตรงนี้นะ เอาแล้วละ เค โอ ตรงนี้เก็บบิ๊กแบร์มาได้อีกหนึ่งครับกาโต้ยครับเก็บมาตัวเองเพิ่มเป็นสามอีริมไปแล้วครับผมตรงนี้บิ๊กแบร์จบสิบสองไปก่อนเลย เอา เมื่อกี้ยังบูอยู่เลยครับโอ้ตาตูนมาตึงจัด มาดู อาร์ แซด จี กันบ้างครับตรงนี้ด้านล่างครับพี่เก๋เก็บมาได้หนึ่ง elim ครับผม อาร์ แซด จี นาวินนะเปิด elim แรกให้กับ อาร์ แซด จี ได้ครับผม เอ็กซ์ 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 ไม่มีแรงสู้สวัสดีพี่ต้อมครับสวัสดีครับ ฝากติดตามช่องพี่ต้อมให้ด้วยนะ อาร์ แซด จี พี่โดพี่จ่าโซโซเอาแล้วโดนตรงนี้แล้วครับผมเลเวลหนึ่งครับตรงนี้โดนสวนกลับมาครับผมแล้วว่ายังไงแล้วเก็บ เค ดี จี จบสิบเอ็ดไปอีกหนึ่งครับผมสำหรับ อาร์ แซด จี ตรงนี้จบไปแล้วครับผมสิบสองครับเป็น Big Bear สิบเอ็ดเป็น เค ดี จี ครับผมตรงนี้แล้ว อาร์ แซด จี ครับไปเก็บ แอล บี มาได้อีกหนึ่งครับผม แอล บี ด้านบน อาร์ อาร์ ตรงนี้เสียบโซไปแล้วชุบกลับมาได้ครับไดโนดาวลงไปครับตรงนี้แล้วอ่าเก็บมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้ว่ายังไง แอล บี ล็อกเซนไลท์เก็บ เอ แซด มาได้ครับตรงนี้ เอ แซด เสียอาโคล่าไปครับผม เอ แซด เสียไปหนึ่งครับตรงนี้ล็อกเซนไลท์เก็บมาได้หนึ่งครับจากชาโดครับตรงนี้แล้วยาคูตรงนี้ได้มาหนึ่งยีริมครับผม แอล บี ตรงนี้เสียไปสองครับเสียน้องไม้ไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ว่ายังไงไฟฟ้าแล้วเหลือคนเดียวคนเดียวว่ายังไงว่ายังไงคนเดียวคนเดียว แอล บี แอล บี คนเดียวแล้วเอายังไงแล้วเจอ อาร์ แซด จี พันยาก่อนเร็วพันยาก่อนมาแล้วแล้วเรียบร้อยครับตรงนี้ อาร์ แซด จี หรือ แอล บี จบสิบไปอีกหนึ่งแขนครับต้นเกมไปแล้วสาม โหดเกินสวัสดีพี่นันแนนครับสาวเท่าสู้ๆ เอ็กเอ็กปากไม่แดงไม่มีแรงยิงสวัสดีกายด้วยครับสวัสดีครับสาวลงสมัครยังไงครับลุงลุงไม่ได้เปิดรับสมัครนะครับผมเป็นการกระชับมิตรแคนนะครับตรงนี้จบสิบสอง สิบเอ็ดแล้วก็สิบครับสามแคนไปแล้วนะเออเอ็กเอ็กตรงนี้ชุบหนูแป้งกลับมาได้หนึ่งนะครับผมนะตรงนี้ได้อยู่สองคนนะเกรซี่กับหนูแป้งนะครับ เอฟ เอ็น ตรงนี้ยังอยู่กันครบที่ เจ เจ ได้มาสอง elim ครับ อาร์ แซด จี ตรงนี้เปิดมาแล้วจากอ่ามาเบลนะครับสาม elim นาวินสองครับแล้วก็สักคีบอสหนึ่ง elim เป็นหก elim ครับนอยเกมไปนอยทำไมอ่ะ เอ แซด โคล่าซูซูเอาแล้วครับ X X X ตรงนี้ครับผม เค ซี เก็บมาได้หนึ่ง elim แล้วโดนระเบิดอัดขึ้นมาครับว่ายังไงแล้วเจอใครล่ะครับตรงนี้ X X X หนูแป้งยังอยู่ครับยายก้อยตรงนี้ยังอยู่นะ อาร์ แซด จี ยังอยู่นะครับนะแลบบิดตรงนี้ของพี่บอลครับยังอยู่นะยังไม่มีการประทานนะจ๊ะนะฮิวโหยของพี่โกโก้ครับตรงนี้ก็ยังอยู่กันครบที่วันนี้เขามาชุดสวยนะเขามาชุดสวยนะวันนี้เขามาชุดไทยนะหิวโหยนะเออยายีของน้ำฝนครับเอาแล้วตรงนี้นานาดาวลงไปแล้วโดนสวนกลับมาครับตรงนี้ X X X ว่ายังไงโดนสองหนึ่ง สองหนึ่งว่ายังไงครับ X X K C ตรงนี้เอาดูหรือเปล่าเอาอยู่หรือเปล่าครับตรงนี้ยาหยียาหยีเสียนานาไปแล้วชุบกลับมาได้ครับหนูตาลยังอยู่ครับตรงนี้ดาดายังอยู่ครับผมแล้วอัดระเบิดเข้าไปแล้วโดนเข้าไปครับตรงนี้เคซี่ดาวลงไปครับผมเอาดิครับยาหยีของน้ำฝนตรงนี้เก็บมาได้สามมีแล้วชุบกลับมาได้หนึ่งครับชุบน้ำฝนกลับมาได้ครับผมตรงนี้เอแซตรงนี้ได้จากโคราชหนึ่ง elim นะครับผมนะหมูน้อยยังอยู่ครับมีโง่ยังอยู่ใจสลายยังอยู่นะจ๊ะอ่ามาดูด้านบนกันบ้างครับ เค โอ ของตาตูนครับผมแล้ว เอ็ม เอ็น ตรงนี้เก็บ อาร์ แซด จี มาได้ครับผมเอาแล้ว อาร์ แซด จี แล้วชุบกลับมาได้รวดเร็วครับตรงนี้ยายก้อยครับเจเจเก็บมาคนเดียวสี่ elim เลยครับสำหรับ เอ็ม เอ็น ครับผม อาร์ แซด จี ว่าไงมาเบลมาแล้วเราเห็นแล้วโดนอัดเข้าไปครับตรงนี้แล้วโดนส่งมาติโคโดนรถส่วนเข้าไปได้ครับตรงนี้เจเจดาวลงไปเอายังไงครับ เอ แซด อาร์ แซด จี ตรงนี้ อาร์ แซด จี ตรงนี้แล้วมาเบลเก็บมาได้ครับแล้วโดนส่วนเข้ามาครับตรงนี้ส่วนเข้าไปที่เอาแล้วครับผมตรงนี้ อาร์ แซด จี ดาวไปหนึ่งครับมาเบลดาวลงไปครับตรงนี้ เอ็ม เอ็น ว่ายังไงอ่านเข้าไปครับตรงนี้ใหญ่ก้อยเก็บเลเวลหนึ่งมาได้ครับ อาร์ แซด จี ตรงนี้เสียไปสองเลยครับผมแล้วเหลือเสาเสียไปสามเหลือคนเดียวครับเหลือสักทีบอคนเดียวครับผมโอ้ใหญ่ก้อยมาตึงจัดตรงนี้ ลุงอย่าจับ เอ็กซ์ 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 บ่อยใจคอไม่ดีเกมเสี่ยงบั๊กอีกคนหลุดห้องเฉยเอา ส่งไปแข่งดันไปแต่งชุดประกวดนางนพมาศ <laughs> สวยดีพี่โกโก้สวยสวยแล้วตรงนี้ เอ็ม เอ็น ชุบกลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมเปิดไปแล้วครับเจ็ด elim ครับสำหรับใหญ่ก้อยครับผมแล้ว อาร์ แซด จี ครับตรงนี้เหลือคนเดียวแล้วครับผมตรงนี้แรบบิทยังไม่มีการประทะนะจ๊ะ อ่าด้านบนครับฮิวโหยของพี่โกโก้ตรงนี้ก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามาในขอบวงนะจ๊ะยาหยีของน้ำฝนครับตรงนี้สี่ elim ไปแล้วจากดูตาลสอง elim ครับผมนะน้ำฝนหนึ่ง elim แล้วก็ดาหนึ่ง elim ครับผมเอแซของยายิงครับตรงนี้โคราชหนึ่ง elim ครับหมูน้อยยังอยู่มีโง่ยังอยู่ใจสลายยังอยู่นะครับล็อกสไลด์ของครูแพรครับตรงนี้ครูแพรยังอยู่นะยาคูยังอยู่นะครับเอาแล้วแล้วชาโดตรงนี้มีประธานนะครับผมต้องยังไงนกฟีนิกซ์ช่วยค้ำหน่อยนกฟีนิกซ์เร็วค้ำให้หน่อยแล้วเจอกับใครครับเจอกับใครตรงนี้เจอกับหิวโหยหรือเปล่าเจอกับหิวโหยหรือเปล่านั่นแหละครับผมตรงนี้หิวโหยกับล็อกสไลด์เจอกันแล้วครับผมว่ายังไงครับอุ้มตรงนี้เห็นแล้วสแนปเข้าไปครับผมตรงนี้ลำดอกลำดอกค้ำให้อยู่ครับอาซอตรงนี้ยังค้ำอยู่ว่ายังไงลาเต้ลาเต้จะเอาได้หรือเปล่าครับตรงนี้เอาดิครับผมว่ายังไงเอายังไงดีเอายังไงดีครับตรงนี้อาร์เซจียังชุบกลับมาไม่ได้นะและปิดตรงนี้ยังอยู่ครับหิวโหยตรงนี้ว่ายังไงล็อกเซนไลท์เอาดิครับหิวโหยอาซอโดนส่วนกลับมาครับตรงนี้แล้วโดนส่วนเก็บมาได้ครับผมหูแพ้ได้มาหนึ่งแล้วโดนอาซายเข้ามาแล้วใต้วงไปทีนึงครับตรงนี้ว่ายังไงยาคูคำไม่อยู่ชาโดตรงนี้เห็นอยู่แล้วฟีนิกซ์ครับเก็บมาได้ครับตรงนี้อาจเข้าไปครับผมแล้วเก็บลำดอกมาได้หิวโหยเสียลำดอกไปหนึ่งครับตรงนี้แล้วเหลืออุ้มลาเต้แล้วก็อาซอครับแล้วชุบกลับมาได้ครับผมชุบกลับมาได้หนึ่งครับชุบกลับมาได้สองครบตีเหมือนเดิมแล้วครับสำหรับหิวโหยครับผมตรงนี้ ล็อกเซนไลครับตรงนี้เพิ่มมาเป็นสี่ elim ครับเก็บมาได้คนละหนึ่งครับตรงนี้ว่าไงยาคูนมสดตรงนี้เห็นอยู่ครับชาโดตรงนี้ว่ายังไงครับฟีนิกซ์ตรงนี้เห็นแล้วเอาแล้วครับแล้วครับอัดอุ้มไปได้ครับตรงนี้หิวโหยเสียอุ้มไปอีกหนึ่งครับตรงนี้หิวโหยเสียไปหนึ่งครับผม
Double kill.
พี่ฝนโซโซอยากลงเล่นแทนอ เอเซมารอหน้าขาวเอาบูย่าให้ได้นะ เค ดี จี ตุยหมดแล้ว อาร์จีสาวเท่าหมดยังครับวันนี้พี่อีทผิวแค่พี่ไทยยังยังยังกี่ยังนะเหลือคนเดียวลุงจะไม่จับนานนะจ๊ะเออ เล่นน้อยคอยนานนะมัน <laughs> อย่างนี้นะเออ เค โอ ตรงนี้ครับสี่อีริมนะล็อกเซนไลท์ตรงนี้ อมาห้า elim นะครับผมนะ เอ แซด ตรงนี้ อาโคล่าเห็นใครหรือเปล่าตรงนี้มีคนหรือเปล่า ยายีของน้ำฝนครับตรงนี้สี่ elim ไปแล้วนะจ๊ะหิวโหยของพี่โกโก้ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบตีนะและบิดของพี่บอลครับตรงนี้ยังไม่มีการปะทะนะครับนะค่อยๆคลืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะครับอ่า เอ็กซ์ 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 ครับตรงนี้ยังเสียหนูเบลไปนะทุบกลับมาได้ครับเอ็งจี้มาได้ครับตรงนี้เครซี่มาได้หนูแป้งยังอยู่นะเอฟเอ็นของยายก้อยครับตรงนี้แปด elim ไปแล้วครับโหดเหลือเกินอาร์ซีครับตรงนี้ชุบกลับมาได้เสียสักทีบอไปครับตรงนี้อาร์ซีเจ็ด elim ไปแล้วครับผม เอาละครับตรงนี้พี่เกโดนอัดหลังเข้ามาแล้วชุบกลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมครับเอายังไงดีครับตรงนี้แล้วเจอกับใครครับผมและปิดตรงนี้มีประธานแล้วครับผมว่ายังไงหนูเบลอาดเข้าไปอาดเข้าไปครับผมตรงนี้กูอิงกูอิงตามเข้ามาแล้วเอแซครับตรงนี้ใจสลายเก็บมาได้หนึ่งครับผมนะใจสลายได้มาหนึ่ง elim ครับตรงนี้เจอกับใครเอแซตรงนี้มีโง่คำอยู่ครับตรงนี้ว่ายังไงหิวโหยตรงนี้เก็บยาคูมาได้อีกหนึ่งครับแล้วแรบบิดตรงนี้เก็บมาได้หนึ่งเหมือนกันเอแซเก็บ เค โอ มาได้อีกหนึ่งครับผมตรงนี้หมูน้อยหมูน้อยอาเข้าไปแล้วบิโก้ดาวลงไปครับตรงนี้ เค โอ เสียบิโก้กับกาต้อยมาแล้วชุบกลับมาได้จากจอมดื้อครับผม นะครับบิโก้มิโก้ตรงนี้ว่ายังไงครับ เค โอ เอาดิครับมิโก้ตรงนี้มิกิตรงนี้ก็ยังอยู่เราเห็นแล้วมิกิตรงนี้จะเปิดเลยหรือเปล่าจะเปิดเลยหรือเปล่าครับตรงนี้เอาแล้วครับผมว่ายังไงครับล็อกเซนไลท์ตรงนี้ยังอยู่ล็อกเซนไลท์ตรงนี้เจอกับใครแล้วโดนส่งเข้ามาครับเวฟินิกตรงนี้ เอแซตรงนี้ครับคนละหนึ่ง elim ไปแล้วครับนะสี่ elim ไปแล้วครับผมยายีของน้ำฝนครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะจ๊ะอีหัวตรงนี้เสียไปสองนะครับนั้นเหลือลาเต้กับอุ้มนะครับเสียอาซอแล้วก็ลำดอกไปนะครับผมและปิดตรงนี้ว่ายังไงสอง elim จากหนูเฟิร์สนะจ๊ะ สู้ๆครับลุงมาว่าดีปูเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยววันดีน้องสาวคนสวยเอ็นดูนางนะปนโนปมาผมด้วยอ่าและปีตรงนี้เปิดมาสวยครับด้วยสอง elim แรกครับผม X X X กลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมแล้ว X X ตรงนี้เข้ามากลางดงนะครับผมเข้ามากลางดงแล้วเคซี่ตรงนี้เห็นแล้วครับหนุ่มเบลตามเข้ามาครับผมแองจี้ตรงนี้เห็นแล้วเคซี่โดนสวนกลับมาว่ายังไงชาโดสวนกลับมาได้ครับตรงนี้เอาเลยครับเจอกับล็อกเซนไลท์ครับหนูแป้งดาวลงไปครับผมตรงนี้ยังไงดีครับเอาแล้วชุบไม่ทันครับผมตรงนี้นะแองจี้เข้ามาครับตรงนี้ว่าอย่างไรเปิดเข้าไปครับแล้วเก็บชาโดมาได้ครับตรงนี้เอาแล้วโดนสวนกลับมาจากครูแพรครับผมเอาดิครับผมตรงนี้ X X X เสียไปสองครับครูแพรเก็บมาได้สองครับตรงนี้หิวโหยกลับมาได้ครบตีครับผมเปิดมาด้วยหนึ่ง elim จากลาเต้นะครับตรงนี้นะยายีตรงนี้ยังครับเอ่อแคมป์กันอยู่นะครับผมตรงนี้แล้ว เอ แซ ใจสลายเห็นแล้วครับผมเอาเดี๋ยวครับเราเจอกับ X X X หรือเปล่าครับแล้วครูแพรตรงนี้ครับได้มาสอง elim ครับผมยาคูหนึ่ง elim ครับชาโดตรงนี้เก็บมาสองฟีนิกเก็บมาหกเลยครับตรงนี้แป๊บเดียวแล้วเก็บ เค โอ ตาตูนจบไปด้วยครับตรงนี้เอาเลยครับยาคูดาวลงไปครับตรงนี้อ่าล็อกสไลด์เสียไปหนึ่งครับผม ไทยทำอะไรกันเนาะ อาร์ แซด จี ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะจ๊ะสาวๆ อาร์ แซด จี เอ็ม เอ็น ครับตรงนี้เสียไปสองนะเสียยายก้อยกับเอ่อมีโม่ไปครับตรงนี้เหลือ เจ เจ กับน้องฝนนะครับผมเหลือ เจ เจ กับน้องฝนสองคนนะ เอ็กซ์ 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 เหลือดูเบลคนเดียวครับยังชุบทันอยู่นะแรบบิทตรงนี้ดันมาแล้วครับแล้วจะเจอกับยาหยีหรือเปล่า เอาเลยครับพี่โหยตรงนี้เสียไปสามแล้วแล้วเหลืออาซอคนเดียวครับผมตรงนี้ยาหยีของน้ำฝนครับครับอยู่ด้านในแล้วแรบบิทกำลังเข้ามาแล้วครับโลเอแซตรงนี้ยังปะทะอยู่ยังปะทะอยู่ครับตรงนี้หมูน้อยเห็นแล้วแสดงเข้าไปแสดงเข้าไปแล้วโดนสี่สิบห้าครับผมเอายังไงครับตรงนี้เราเปิดดาวไปได้ครับตรงนี้เอาแล้วเก็บชาโดมาได้ล็อกสไลด์เสียไปสองแล้วเหลือกูแพรกูแพรโดนเจาะอยู่กูแพรโดนเจาะอยู่ครับตรงนี้ฟีนิกซ์ขำอยู่ด้านในเอาแล้วครูแพรดาวลงไปอีกหนึ่งครับตรงนี้อาแซจีนาวินเก็บครูแพรไปได้ครับผมนาวินครับตรงนี้พี่เก๋ยิงครูแพรครับพี่น้องเขายิงกันสองคนนี้เออ เอาละครับตรงนี้ว่ายังไง อาร์ แซด จี บอกว่ามาช้าแต่มานะแล้ว เอ็ม เอ็น ตรงนี้จบไปอีกหนึ่งครับผม เอ็ม เอ็น จบไปอีกหนึ่งนะเอาเลยครับผม เอ็กซ์ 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 ตรงนี้กลับมาได้หนึ่งครับชุบตู่แป้งกลับมาได้ครับตรงนี้นะ แลบบิดครับตรงนี้ค้ำอยู่ด้านนอกนะครับยังไม่เข้าข้างในนะแล้วหิวโหยจบไปอีกหนึ่งครับตรงนี้แล้วเหลือยาหยีนะครับผมเหลือ เอ แซด นะเหลือ ล็อกเซนไลท์นะครับฟีนิกซ์นะเอายังไงฟีนิกซ์เก็บมาได้อีกหนึ่งแล้วโดนอัดเข้ามาครับตรงนี้ สับเข้าไปครับผมตัวเก็บ อาร์ แซด จี มาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้สำหรับล็อกเซนไลท์ฟีนิกซ์ครับเราโดนอัดเลยครับสามหนึ่ง สามหนึ่งว่ายังไงครับล็อกเซนไลท์แล้วปิดออกมาใต้วอลไปทีนึงครับตรงนี้ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ปิดไอวอลแล้วมีเพื่อนตามมาได้ยังไงแล้วโดนอัดหลังเข้ามาเอาเลยครับปิดไอวอลได้อยู่ยังไงดีฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ไว้ยังไงฟีนิกซ์ไว้ยังไงปิดไอวอลแล้วโดนอัดไลท์อัดเลยครับตรงนี้ อาร์ แซด จี มาแล้วครับผมตรงนี้ว่ายังไงมาเบลโดนเข้ามาอัดเข้าไปอีกทีนึงตรงนี้เอายังไงก็โดนสวนกลับมาครับตรงนี้ว่ายังไงฟีนิกซ์เอาดิครับผมฟีนิกซ์เก็บมาได้ครับตรงนี้เราเรียบร้อย ผีเข็มเอา แล้ว อาร์ แซด จี ครับตรงนี้เก็บยาอาล็อกเซไลท์จบไปอีกหนึ่งครับผมพี่เก๋ยิงน้อง <laughs> เออ เอ็กซ์ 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 ตรงนี้ยังอยู่นะครับแคร์ที่ยังอยู่ตรงนี้มี อาร์ แซด จี นะครับผม อาร์ แซด จี ตรงนี้เอาละครับตรงนี้มาเบลดาวลงไปอีกหนึ่งดาววงนะครับเข้าไม่ทันแล้วเหลือพี่เก๋กับสักทีบอจะทันหรือเปล่า เอ็กซ์ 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 เหลือหนูแป้งคนเดียวแล้วครับผมตรงนี้แล้วแลบบิดครับยังอยู่สี่นะแลบบิดตรงนี้เก็บมาห้าอีริมเลยนะครับผมแล้ว อาร์ แซด จี มาเบลดาวลงไปครับตรงนี้แล้ว อาร์ แซด จี ครับตรงนี้ว่ายังไงสักทีบอเอาแล้วครับแล้วสักทีบอดาวลงมาแล้วเหลือพี่เก๋คนเดียวแล้วครับ อาร์ แซด จี ตรงนี้จะไปชุบได้หรือเปล่า อาร์ แซด จี ครับตรงนี้แล้วหนูแป้งหนูแป้งยังอยู่ครับตรงนี้แลบบิดครับสี่คนแลบบิดสี่คนยาหยีครับตรงนี้เสียหนูตาลไปนะยาหยีตรงนี้ยังชุบได้อยู่แล้วโดนอัดระเบิดเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงยาหยีตรงนี้เอาเลยครับผมน้ำฝนตรงนี้กำระเบิดเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงนะปาขึ้นไปครับผมเอแซตรงนี้เสียไปสองเหลือโคล่ากับหมูน้อย หมูน้อยยังอยู่ด้านบนแล้วครับเปิดวาร์ปขึ้นมาครับผมตรงนี้ว่ายังไงเอายังไงครับตรงนี้เอแซจะเข้าวงยังไงครับผม ตรงนี้โคล่าสั้นแนบเข้าไปครับโคล่าสั้นแนบเข้าไปแล้วโดนอัดเข้าไปครับตรงนี้เจอกับแรบบิทแรบบิทตรงนี้มีโอกาสที่จะคว้าบูย่าและอาร์เซจีครับตรงนี้เก็บดูตาลมาได้ครับผมเอาสิครับผมตรงนี้ยาหยียาหยีเสียดูตาลไปแล้วชุบกลับมาได้ครับผมตรงนี้นานาชุบมาได้ครับตรงนี้ว่ายังไงยาหยีก็มีโอกาสที่จะเปิดบูย่าครับตรงนี้นานาเก็บไปได้อีกหนึ่งครับตรงนี้เอาสิครับผมเก็บอาร์เซจีมาได้ครับตรงนี้นาวินดาวลงไปครับแล้วอาร์เซจีชุบกลับมาได้สามครับตรงนี้เหลือซักซีบอลมาเบลแล้วก็เลเวลหนึ่งครับตรงนี้ยังอยู่สามคนนะ เอ็กเอ็กครับเหลือดูแป้งคนเดียวนะเราเห็นแล้วครับว่าไงยายีเก็บเอแซหมูน้อยมาได้ครับตรงนี้เอแซจบไปอีกหนึ่งครับผมครูแล้วนี่ครับผมแลบบิดตรงนี้แลบบิดตรงนี้หนูเฟิร์สเก็บเพิ่มมาได้อีกหนึ่งดีครับหมูเบลยังอยู่กูอิงยังอยู่นะครับตรงนี้แลบบิดมีโอกาสขวาบูย่าเช่นกันครับผม เอายังไงนะครับแลบบิดตรงนี้ แลบบิดตรงนี้ยังติดไอวอลกันอยู่ครับตรงนี้หนูแพรยังอยู่ เอ็ก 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 ตรงนี้ด้านบนยังอยู่ครับตรงนี้ว่าไง อาร์ แซด จี โอ้แล้วอยู่กันแค่นี้เองเนาะขึ้นถังไปเลย เออขึ้นถังไปเลยแล้วตรงนี้หนูแป้งยังเห็นอยู่แล้วแล้วปิดตรงนี้เอายังไงแล้วอัดเข้าไปครับตรงนี้ว่ายังไงโดนเข้าไปด้านในได้วอลไปทีหนึ่งครับตรงนี้หนูแพรหนูแพรโดนอัดระเบิดเข้ามาครับผมว่ายังไงแล้วปิดตรงนี้แล้วเจอกับยาหยียาหยีอัดระเบิดเข้าไปครับตรงนี้ดาดาครับตรงนี้น้ำฝนค้ำให้อยู่ครับผมว่ายังไงนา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 อัดเข้าไปแล้วเก็บหนูแพรมาได้ครับตรงนี้แล้วปิดโดนเข้าไปครับตรงนี้หนูตาโดนอัดหลังเข้ามาครับแล้วไปเสียไปหนึ่งเอาอะไรครับผมหนูเฟิร์สเปิดไปได้ครับตรงนี้เอายังไง เอาเลยครับเก็บไปหนึ่งครับหนูเบลตรงนี้เก็บยาหยีมาได้ครับผมแล้วยาหยีสวนกลับมาครับตรงนี้เอายังไงครับผมยาหยีเอาเลยครับดาดาเก็บมาได้ครับตรงนี้เสียหนูตามไปน้ำฝนยังอยู่ครับนานายังอยู่และปิดตรงนี้เสียไปสองครับเหลือหนูเฟิร์สกับหนูเบลหนูเบลเห็นแล้วแล้วเปิดเข้าไปโดนเก้าสิบเอ็ดครับผมตรงนี้ว่ายังไงเอาดีครับผม
Quadra kill.
ยังไงดีครับตรงนี้ยังไงดี อาร์ แซด จี อาร์ แซด จี ก็เหลือสองแล้วโดนระเบิดอัดเข้ามาแล้วดูแป้งจบไปครับ อาร์ แซด จี เก็บไปได้ครับตรงนี้เอาดีครับผมสักทีบอลเก็บมาได้เลเวลหนึ่งยังอยู่ครับ อาร์ แซด จี ตรงนี้อยู่สองและบิดอยู่สองครับผมแล้วชุบได้หรือเปล่าครับพี่ เอาดีครับผมยังไงครับปาระเบิดเข้ามาแล้วตรงนี้ชุบดูแพ้มาได้แล้วเสียไปหนึ่งครับเสียดูเบลไปครับตรงนี้ดาววงไปยังไงดีครับยาหยีกับเอาเดี๋ยวแล้วน้ำฝนดาวลงไปครับยาหยีตรงนี้ยังไงดีนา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 อัดไปได้ครับตรงนี้เก็บดูเฟิร์สมาได้ครับผมเอายังไงแล้วโดนลงมาเลยครับดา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 โดนเข้าไปแล้วเก็บอ่าแซจีจบไปครับตรงนี้แล้วเหลือและบิดครับตรงนี้แล้วบิดเหลือหนึ่งครับผมยาหยีเหลือสามเอาเลยครับผมยาหยีมีโอกาสเปิดบูย่าให้ตัวเองแล้ว
Triple kill.
สวัสดีน้องเงียวครับสวัสดีครับเอายังไงดีเอายังไงดีเอายังไงดีหนูแพรหนูแพรโซ่โซ่แล้วหนูแพรอยู่ด้านบนหนูแพรอยู่ด้านบนแล้วครับตรงนี้อัดระเบิดเข้าไปครับตรงนี้มันยังไงยาหยีโอกาสครับอย่าทำเป็นเล่นมานะหนึ่งเก็บสี่นะใครจะรู้เออ ปักธงโชว์ไปทีหนึ่ง เอายังไงครับและบิดตรงนี้แล้วเหลือคนเดียวด้วยโอ้โหอยู่กลางวงด้วยอ่ะเอาเรื่องว่ะเอาเตรียมตัวพันยาเด้อเตรียมตัวพันยาเด้อ เอายังไงเอายังไงเอายังไง เอาแล้วหนูแพรดูไม่ทันไม่ไหววงแล้วตรงนี้ไม่ไหววงแล้วครับเอาแล้วครับใครจะอยู่ใครจะไปแล้วทีเนี้ยใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปหนูแพรเร็วหนูแพรพันยาสู้หนูแพรพันยาสู้พันยาสู้แล้วยาหยีตรงนี้ดาวไปสองแล้วเฮ้ยดาวไปสองแล้วเอาตกใจเลย <laughs> ขอบคุณน้องโคล่าครับสำหรับของขวัญครับผมขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยจบไปสำหรับเกมแรกครับเป็นยาหยีของน้ำฝนครับเปิดบูย่าให้ตัวเองได้ครับในวันค่ำคืนวันนี้ครับผม